มันคือสายพันธุ์ที่น่ารักแต่พร้อมจะขย่ำคุณ มันคือนักล่าผู้แข็งแกร่งที่สุดบนบก ผู้ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ResearchStory Life อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับสายพันธุ์หมีสุดน่าทึ่งของโลก หมีเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนักล่าบนบกที่ใหญ่ที่สุดในโลก แม้รูปลักษณ์ภายนอกของมันจะดูน่ารักสำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ แต่จริง ๆ แล้วพวกมันเป็นนักล่าที่อันตรายมาก เมื่อมันยืนด้วยสองขาหลังอาจสูงกว่ามนุษย์ถึง 2 เท่า และมีแรงตบที่ทรงพลังทำให้มันมีความน่ากลัว คุณไม่อยากเจอมันในธรรมชาติแน่นอนครับ ซึ่งสายพันธุ์หมีน่าทึ่งของโลกนี้ เราคัดมาตั้งแต่ตัวที่คุณผู้ชมคิดว่าน่ารักไปจนถึงตัวโหดๆเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมรับฟังกันเลยครับ อันดับที่ 10 แพนด้ายักษ์ แพนด้ายักษ์อาศัยอยู่ในโลกเป็นเวลานานกว่า 8 ล้านปีแล้ว และภูมิลำเนาของแพนด้ายักษ์นั้นอยู่บนภูเขาที่เชื่อมติดกัน ระหว่างมณฑลเสฉวน มณฑลสานจี และมณฑลกานซู ภาคตะวันตกของจีน บริเวณดังกล่าวมีสภาพแวดล้อมที่เย็นและชื้น แพนด้ายักษ์เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตระกูลหมี ซึ่งฤดูผสมพันธุ์ของแพนด้ายักษ์มีปีละครั้ง ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม แต่ละครั้งจะมีช่วงเวลาสั้นๆเพียง 2-3 วันเท่านั้น นี่คือสาเหตุประการหนึ่งที่ทำให้จำนวนประชากรของแพนด้ายักษ์มีน้อยมากตามปกติ โดยแพนด้ายักษ์ตัวเมียจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ในอายุ 4 ปี และตัวผู้ 6 ปี ตัวเมียวัย 4 ปี ตัวผู้วัย 6 ปี ก็สามารถสืบพันธุ์ได้แล้ว แต่ในธรรมชาตินั้นแพนด้ายักษ์จะอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ที่ช้ากว่าในสถานที่เลี้ยง ระยะเวลาการตั้งท้องของแพนด้ายักษ์อยู่ที่ประมาณ 83-200 วัน แม่ของแพนด้ายักษ์จะให้กำเนิดลูกครั้งละ 1-2 ตัว แม่แพนด้ายักษ์จะดูแลและปกป้องลูกอย่างใกล้ชิดจนกว่าลูกจะดูแลตัวเองได้ ลูกแพนด้ายักษ์จะมีอิสระในอายุ 18 เดือน อายุขัยเฉลี่ยของแพนด้ายักษ์ในป่าคือ 18-20 ปี และอายุขัยเฉลี่ยของแพนด้ายักษ์ในที่เลี้ยงสูงถึง 25 ปี อายุขัยเฉลี่ยที่ยาวนานที่สุดของแพนด้ายักษ์ที่มีการบันทึกไว้คือ 38 ปีในสถานที่เลี้ยงนะครับ ไผ่เป็นอาหารหลักของแพนด้ายักษ์คิดเป็นอัตราส่วนถึง 99% ของอาหารแพนด้ายักษ์และแพนด้ายักษ์ตัวหนึ่งสามารถกินไผ่ได้ถึง 12-38 กิโลกรัมต่อวัน โดยปกติแล้วแพนด้ายักษ์จะใช้เวลาครึ่งวันในการกิน และใช้เวลาส่วนใหญ่ที่เหลือในการนอนหลับแพนด้ายักษ์จึงจัดเป็นสัตว์ที่ขี้เกียจที่สุดในโลก และยังเป็นสัตว์ที่ใช้สมองน้อยที่สุด เนื่องจากทุกครั้งที่มันขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อกินไผ่แทนที่มันจะลงมาดีๆ มันดันทิ้งตัวลงมาดังตุบตุบนี่จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แพนด้ายักษ์เหลือน้อยครับ อันดับที่ 9 หมีแว่น หมีแว่นหรือหมีแอนดีสเป็นหมีขนาดเล็กชนิดหนึ่ง จะเป็นหมีเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่พบในทวีปอเมริกาใต้ และยังเป็นหมีชนิดเดียวในสกุลของหมีหน้าสั้นที่ยังคงสืบเผ่าพันธุ์มันจนถึงปัจจุบัน หมีแว่นตัวผู้ขนาดโตเต็มที่มีน้ำหนักประมาณ 100-200 กิโลกรัม ในขณะที่ตัวเมียน้ำหนักประมาณ 15-82 กิโลกรัม มีความสูงตั้งแต่ 120-200 เซนติเมตร ขณะที่ความยาวของหางประมาณ 7 เซนติเมตร ความกว้างของบ่าประมาณ 60-90 เซนติเมตร จัดเป็นสัตว์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้หมีแว่นเป็นหมีที่กินผลไม้เป็นหลักที่ชื่นชอบมากที่สุดคือพืชในวงมะม่วงและพืชในวงสับปะรดที่เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ในยอดไม้โดยเฉพาะส่วนของก้านใบที่สดฉ่ำและกินสัตว์ขนาดเล็กเช่นแมลงเป็นอาหารเสริมได้ด้วย นอกจากนี้แล้วยังมีคำกล่าวอ้างจากชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในถิ่นที่อยู่ของหมีแว่นว่าหมีแว่นเป็นสัตว์ที่ล่าสัตว์ชนิดอื่นกินเป็นอาหารด้วย เช่นปศุสัตว์ต่างๆของชาวบ้านรวมถึงแมวป่าทำให้หมีแว่นถูกล่าด้วยสาเหตุนี้รวมถึงการถูกล่าเพื่อนำไปเป็นอาหารและการค้าอีกด้วย นี่จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้หมีแว่นลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว อันดับที่ 8 หมีหมา หมีหมาหรือหมีคน เป็นหมีที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก ลำตัวยาวประมาณ 1 เมตร ขนตามลำตัวมีสีดำปนน้ำตาล ขนบริเวณอกเป็นรูปตัวยูสีขาวนวล บริเวณหน้าตั้งแต่ตาไปจนถึงปลายจมูกสีค่อนข้างขาวหรือสีน้ำตาล ปกติหมีหมาจะหากินกลางคืน บางครั้งออกหากินในตอนกลางวัน มักหากินเป็นคู่อยู่ในป่าทึบ ไม่ชอบอยู่ตามเขา ดุร้ายและขึ้นต้นไม้เก่งกว่าหมีควาย มีอุปนิสัยโมโหง่าย ชอบนอนบนต้นไม้หรือป่าพงไม้สูง ไม่ชอบนอนบนดิน บางครั้งอาจร้องคล้ายเสียงสุนัขเห่ากระโชก จึงเป็นที่มาของหมีหมา เมื่อยืนสองขาจะยืนตัวตรงคล้ายคน จึงได้ชื่อว่าหมีคนอีกชื่อนะครับ อันดับที่ 7 หมีควาย หมีควายหรือหมีดำเอเชีย เป็นหนึ่งในหมี 2 ชนิดที่พบในประเทศไทย ขนาดโตเต็มที่จะมีลำตัวยาวประมาณ 120-150 เซนติเมตร ความยาวของหางอยู่ที่ 6.5-10 เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ 150-160 กิโลกรัม และอาจหนักได้ถึง 200 กิโลกรัม มีลักษณะคล้ายกับหมีดำ ซึ่งพบในทวีปอเมริกาเหนือ หมีควายมีสันฐานวิทยาคล้ายกับหมียุคก่อนประวัติศาสตร์บางส่วน นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าอาจเป็นบรรพบุรุษของหมีชนิดต่างๆในยุคปัจจุบัน ยกเว้นแพนด้ายักษ์และหมีแว่น หมีควายกินอาหารได้หลากหลาย เช่น เนื้อสัตว์ ผลไม้ ใบไม้ หน่อไม้ ซากสัตว์ แมลง รังผึ้ง และตัวอ่อนของผึ้ง บางครั้งอาจเข้ามาหากินในพื้นที่เกษตรกรรม มักออกหากินในเวลากลางคืน ปีนต้นไม้ไม่เก่งเท่าหมีหมา แต่ชอบฉีกเปลือกไม้เพื่อหาแมลงใต้เปลือกไม้ หรือใช้แสดงเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกอาณาเขตของตัวตามปกติจะอาศัยและมักหากินตามลำพัง แต่ในฤดูผสมพันธุ์หรือมีลูกอาจหากินเป็นคู่คู่หรือกลุ่มเล็กๆ ใช้เวลาตั้งท้องนาน 7-8 เดือน ออกลูกครั้งละไม่เกิน 2 ตัว หรือในถ้ำที่ปลอดภัยหมีควายเป็นสัตว์ที่สายตาไม่ดีมาก จึงค่อนข้างดุ เมื่อตกใจจะยืนด้วย2ขาหลัง ต่อสู้กับศัตรูด้วยการตะปบด้วยขาหน้า และกัดด้วยฟันอย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมที่แปลกคือชอบขดตัวแล้วกลิ้งลงมาตามเนินเขา สันนิษฐานว่าเป็นการเล่นสนุก ซึ่งพฤติกรรมอันดุร้ายของหมีควายนี้เชื่อกันว่าดุร้ายกว่าหมีดำที่พบในทวีปอเมริกาเหนืออีกด้วยครับ อันดับที่ 6 หมีสล็อธหมีสล็อธเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่หนักราว 115-140 กิโลกรัม มีขนยาวสีดำ ใบหูค่อนข้างหนา หน้ายาว มีกรงเล็บยาวโง้ง คล้ายกับตัวสล็อตของอเมริกาใต้ จึงเป็นที่มาของชื่อหมีสล็อตที่บริเวณหน้าอกจะมีรูปตัวยูสีขาวคล้ายกับหมีควาย พบในอินเดียศรีลังกา เนปาล ภูฏาน และบางส่วนของบังกลาเทศ หมีสล็อตอาศัยอยู่ตามป่าละเมาะและแถบเชิงเขา ชอบหากินตามลำพัง ยกเว้นแม่หมีกับลูกหมีที่ยังโตไม่เต็มที่ ซึ่งจะอยู่รวมกันเป็นครอบครัว แม่หมีจะให้ลูกหมีขี่หลังเวลาออกเดินทาง เพื่อป้องกันไม่ให้นักล่าอื่นๆ อย่างเสือโคร่งเบงกอลและหมาในทำร้ายลูกของมันได้ อาหารหลักของหมีสล็อตได้แก่ใบไม้ ผลไม้และแมลงต่างๆ บางครั้งก็อาจกินเนื้อสัตว์ได้ด้วยหมีสล็อตสามารถใช้กรงเล็บที่แข็งแรงตะกุยรังมดและปลวกเพื่อจับแมลงในรังกินได้ ปัจจุบันมีหมีสล็อตเหลือในธรรมชาติอยู่ราวๆ 15,000 ถึง 20,000 ตัว ชาวบ้านบางเผ่าในอินเดียนิยมจับลูกหมีสล็อตมาฝึกกายกรรมเพื่อนำมาแสดงตามชุมชนต่างๆ จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้หมีสล็อตลดจำนวนลง อันดับที่ 5 หมีดำอเมริกา หมีดำอเมริกา หรือเรียกสั้นๆว่าหมีดำ เป็นหมีขนาดกลางชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในทวีปอเมริกา หมีดำเป็นหมีที่มีขนาดเล็กที่สุด และกระจายพันธุ์อยู่อย่างกว้างขวางที่สุดในทวีปนี้ หมีดำเป็นสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ และมีอาหารที่แตกต่างไปตามฤดูกาลและสถานที่ ความสูงจะอยู่ที่ 2-3 ฟุต รอบตัว 4-7 ฟุต น้ำหนัก 150-300 ปอนด์ หรือ 68-158 กิโลกรัม ในหมีตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่าหมีตัวผู้เมื่อเติบโตเต็มที่จะอยู่ที่ 500-600 ปอนด์ หรือ 227-272 กิโลกรัม อายุโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 10-30 ปี จากการศึกษาหมีดำพบว่าขนสีดำของหมีมีไว้เพื่อดูดซับความร้อนหรือความอบอุ่นไว้กับตัวเพื่อใช้ในยามฤดูหนาว และเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนขนนี้จะเป็นปัญหาต่อหมีอย่างมาก เคยมีการศึกษาหมีดำโดยซ่อนเทอร์โมมิเตอร์ไว้ในขนของหมีดำพบว่าอุณหภูมิสูงถึง 80-90 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้บางครั้งจะพบหมีดำนอนแช่น้ำในสระหรือบ่อน้ำภายในบ้านเรือนของมนุษย์เพื่อดับร้อน เป็นสัตว์ที่ขี้อายและมักจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมนุษย์ แต่บางครั้งก็อาจจะทำลายสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ได้ และอาจทำร้ายมนุษย์ได้หากถูกรบกวนมากเกินไป แม้ว่าหมีดำจะไม่ดุมากก็ตามนะครับ อันดับที่ 4 หมีสีน้ำตาล หมีสีน้ำตาลจะเป็นหมีที่มีขนาดใหญ่มาก โดยตัวผู้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวเมีย เมื่อยืนสี่ขาจะมีความสูงถึง 5 ฟุต และเมื่อยืนด้วย 2 ขาอาจสูงถึง 9 ฟุต แต่จะยืนได้ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ตัวผู้เมื่อโตเต็มที่อาจหนักได้ถึง 1,000 ปอนด์ ส่วนตัวเมียจะมีน้ำหนักที่น้อยกว่าเพียง 450 ปอนด์เท่านั้น มีขนสีน้ำตาลตลอดทั้งตัว อันเป็นที่มาของชื่อ มีปุ่มหรือเนินตรงหัวไหล่ ขนและเล็บยาว มีจมูกที่ใหญ่ แต่มีใบหูขนาดเล็ก แต่มีขนสีเข้มหรืออ่อนไปตามสภาพภูมิอากาศที่อาศัยอยู่ รวมถึงขนาดตัวด้วย ซึ่งถือเป็นชนิดย่อย โดยกระจายพันธุ์ไปในพื้นที่ที่กว้างไกล ตั้งแต่阿拉สกา แคนาดา ไปจนถึงบางพื้นที่ในยุโรป และตามแนวเทือกเขาหิมาลัยในอินเดีย เนปาล จีน และตะวันออกกลาง หมีสีน้ำตาลกินอาหารได้หลากหลายมาก ทั้งพืชและสัตว์ โดยหากเป็นพืชมักจะเป็นผลไม้ประเภทเบอร์รี่ ในบางครั้งก็ล่าสัตว์ขนาดเล็ก เช่น แมลง หรือหนู บางครั้งก็กินสัตว์ขนาดใหญ่ เช่น ม้า วัวป่า กวาง รวมถึงซากสัตว์ด้วย ในช่วงฤดูที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ อาหารที่หมีสีน้ำตาลชอบมากที่สุดคือปลาแซลมอนและปลาเทรา อันดับที่ 3หมีกริซลี่หมีกริซลี่เป็นหนึ่งในหมีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังคงดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน และเป็นสัตว์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกอเมริกา ตัวผู้เมื่อโตเต็มที่อาจหนักได้ถึง 180-980 กิโลกรัมหรือ 1 ตัน และเมื่อยืนด้วย 2 ขาหลังจะมีความสูงถึง 2.5 หรือ 3 เมตรหมีกริซลี่มีรูปร่างและสีขนทั่วไปเหมือนกับหมีสีน้ำตาลที่พบในรัสเซีย แต่มีลักษณะที่แตกต่างกันตรงที่หมีกริซลี่มีขนาดรูปร่างและน้ำหนักที่ใหญ่กว่ามาก มีส่วนจมูกและปากที่ยื่นแหลมออกมา และมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมาก ตรงบริเวณระหว่างหัวไหล่ของขาหน้าทั้งสองข้าง ที่ปลูกเป็นหน่องอกขึ้นมา ซึ่งไม่มีในหมีชนิดอื่นๆ จึงทำให้หมีกริซลี่มีพละกำลังในการขุดตะปบปีนป่ายและวิ่ง ซึ่งมีความเร็วในการวิ่งสูงถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีเล็บนิ้วที่ยาว แข็งแรง และแหลมคม ซึ่งมีความยาวพอๆกับนิ้วมือของมนุษย์ โดยปกติแล้วหมีกริซลี่เป็นสัตว์ที่ชอบอยู่สันโดษ ยกเว้นในช่วงฤดูผสมพันธุ์ หรือช่วงที่มีลูกอ่อน หรือในช่วงที่อาหารขาดแคลน ซึ่งหมีจะดุร้ายมาก และอาจบุกเข้าทำร้ายหรือฆ่าผู้รุกรานได้ ไม่เว้นแม้แต่มนุษย์หมีกริซลี่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ โดยพืชมักเป็นพวกผักผลไม้จำพวกเบอร์รี่ แต่อาหารหลักส่วนใหญ่ของหมีกริซลี่จะเป็นปลาเช่นแซลมอนมากกว่าครับ โดยจะลงไปจับในลำธารหรือน้ำตก ขณะที่ปลาว่ายผ่าน เช่นปลาแซลมอน ปลาเค้าและปลาเบส แต่ก็สามารถล่าและฆ่าสัตว์ที่ขนาดใหญ่เป็นอาหารได้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นกวางมูสหรือแม้กระทั่งมนุษย์ อันดับที่ 2หมีขั้วโลกหมีขั้วโลกหรือหมีขาว จัดเป็นสัตว์กินเนื้อบนพื้นดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบันของเรา และทรงพลังพอที่จะสามารถฆ่าวาฬอย่างนาวาฬ สังหารวอลรัสได้อย่างง่ายดาย มาทำความรู้จักกับราชันแห่งขั้วโลกตัวนี้กันครับ ตัวผู้เมื่อโตเต็มวัยอาจสูงได้ถึง 3 เมตร น้ำหนักตัวอาจหนักได้มากถึง 350-680 กิโลกรัม อายุขัยโดยเฉลี่ย 30 ปีหมีขั้วโลกมีรูปร่างที่แตกต่างจากหมีชนิดอื่นอย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คือส่วนคอที่ยื่นยาวกว่า ขณะที่ใบหูมีขนาดเล็ก อุ้งเท้ามีขนาดใหญ่ และจุดเด่นที่เห็นได้ชัดคือขนที่เป็นสีขาวครีมอมเหลืองอันเป็นที่มาของอีกชื่อหนึ่งคือหมีขาวนะครับ เนื่องจากผลของเกลือในทะเล ซึ่งขนสีขาวครีมนี้ช่วยในการพรางตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็งได้เป็นอย่างดีหมีขั้วโลกกระจายพันธุ์อยู่ทางซีกโลกเหนือ บริเวณขั้วโลกเหนือหรืออาร์กติกเท่านั้น จัดเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในซีกโลกนี้ อุ้งเท้าของหมีขั้วโลกมีขนรองช่วยให้มันไม่ไหลลื่นไปกับความลื่นของหิมะหมีขั้วโลกถือเป็นสัตว์ที่เดินทางไกลมากที่สุด โดยบางครั้งอาจใช้วิธีการนั่งบนแผ่นหรือก้อนน้ำแข็งลอยไปตามน้ำหรือไม่ก็ว่ายน้ำหรือดำน้ำไป ซึ่งหมีขั้วโลกจัดเป็นหมีที่ว่ายน้ำและดำน้ำเก่งที่สุดในโลก โดยใช้ขาหน้าในการพุ้ยน้ำหรือบางครั้งใช้ทั้ง4ขา เคยมีผู้พบเห็นหมีขั้วโลกว่ายน้ำอยู่ในทะเลที่ห่างไกลจากชายฝั่งถึง 200 ไมล์หมีขั้วโลกถือเป็นหมีที่กินอาหารได้มากกว่าหมีชนิดอื่น ซึ่งอาหารหลักของหมีขั้วโลกได้แก่ แมวน้ำ วอลรัส หรือแม้กระทั่งวาฬบางชนิด โดยจะอาศัยการย่องเข้าไปเงียบๆ หรือหลบซ่อนตัวตามโขดหิน หรือก้อนน้ำแข็ง นอกจากนี้แล้วบางครั้งยังอาจจับนกทะเลกินเป็นอาหารในบางครั้ง และบางครั้งก็อาจจะจับปลา หรืออาจจะกินซากวาฬที่ขึ้นมาเกยตื้นตาย หรือบางครั้งก็อาจจะกินซากหมีขั้วโลกด้วยกันเอง หรือลูกหมีขั้วโลกที่ตายแล้วหมีขั้วโลกมีประสาทการรับกลิ่นที่ดีเยี่ยม โดยสามารถได้กลิ่นลูกแมวน้ำที่ซ่อนตัวใต้แผ่นน้ำแข็งไกลถึง 2 กิโลเมตรหมีขั้วโลกอาจทำร้ายมนุษย์ได้หากถูกรบกวนหรือถูกบุกรุกถิ่น และอาจมองมนุษย์เป็นอาหารเมื่ออยู่ในช่วงฤดูแห้งแล้ง เคยมีข่าวหมีขั้วโลกทำร้ายคนบ่อยๆในบางครั้ง อันดับที่ 1 หมีหน้าสั้น อาร์คโตทีเรียม หรือหมีหน้าสั้น เป็นหนึ่งในสายพันธุ์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกหมีชนิดหนึ่ง ซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้ว คาดว่ามันเคยอาศัยอยู่ในพื้นที่อเมริกาเหนือเมื่อ 2.5 ล้านปีก่อน ถึง 12,000 ปีก่อน เป็นหมีที่พบมากที่สุดในอเมริกาเหนือ และพบมากที่สุดในแคลิฟอร์เนีย โดยจัดเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกินเนื้อบนบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ด้วยขนาดความสูงถึง 1.8 เมตร เมื่อเดินสี่ขา แต่หากมันยืนสองขาแล้วก็อาจสูงได้มากกว่า 3 เมตรเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีน้ำหนักมากกว่า 1 ตัน แต่พวกมันสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงถึง 40 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยักษ์ใหญ่เหล่านี้ดูเหมือนจะมีจมูกที่ผิดสัดส่วนเมื่อเทียบกับหมีสมัยใหม่ส่วนใหญ่ทำให้มันได้ชื่อว่าหมีหน้าสั้น ความสั้นที่เห็นได้ชัดนี้เป็นภาพลวงตาที่เกิดจากจมูกส่วนลึกของกระดูก ซึ่งเมื่อเทียบกับหมีปัจจุบันจะมีใบหน้าที่ลึกกว่า แต่ไม่สั้นกว่าหมีที่ใช้ชีวิตอยู่ส่วนใหญ่ นอกจากนี้ยังมีการแบ่งปันลักษณะเฉพาะของหมีชนิดนี้ที่พบในหมีปัจจุบัน ซึ่งก็คือหมีแว่น นับได้ว่าหมีแว่นคือหมีหน้าสั้นที่รอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เนื่องจากตัวของมันมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับหมีชนิดอื่นๆในปัจจุบัน และอาจสูงมากกว่าหมีขั้วโลกได้ถึง 2 เท่า จึงทำให้มันล่าเหยื่อได้หลากหลาย โดยจะสามารถกินได้ตั้งแต่พืชไปยันสัตว์ขนาดใหญ่กว่า เช่น กวาง อูฐ หรือสัตว์กีบเท้าชนิดอื่นๆ ตามแหล่งที่อยู่อาศัยของมัน อีกทั้งในบางครั้งอาจวิ่งได้ด้วยความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะเวลาสั้นๆ ด้วยความแข็งแกร่งและขนาดตัวที่ใหญ่ของมัน หากมันยังอยู่ในปัจจุบันแล้วก็มันอาจล่าสัตว์ได้แทบทุกชนิดเลยก็ได้ แต่เจ้าหมียักษ์ชนิดนี้ได้สูญพันธุ์ในช่วงของการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เมื่อ 10,000 ปีก่อนนั่นเอง ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตและความดุร้ายอันบ้าคลั่งทำให้มันเป็นสุดยอดหมีสายพันธุ์น่าทึ่งที่สุดของโลก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 สายพันธุ์หมีน่าทึ่งของโลกเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 10 อันดับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ แต่ละตัวนี่น่ารักแต่ก็มีความน่ากลัวมากๆเลยนะครับ อาจจะยกเว้นแค่แพนด้ายักษ์ตัวหนึ่งที่มันน่ารักอย่างเดียว และวันๆมันไม่ได้ทำอะไรนอกจากกินกับนอนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ